แปลกเคสตาดี mm hmm. นี้ท่านเป็นข้าราชการบำนาญ mm hmm. ประคียมไปแล้วหลายปีแต่ว่าป่วยเป็นมะเร็งลำไส้เป็นมะเร็งลำไส้เขาไปรักษาตัวที่ต่างจังหวัด ดูเหมือนลำปากมั้งทางเหนืออากาศมันดีนะแถวๆนั้นนะไปอยู่กับหมู่ญาติก็ป่วยไข้เป็นอย่างนั้นต่อมาวิบากกรรมมาท่านเขาเกิดความเบื่อหน่ายสังขารร่างกายเนะี่ยรักษา่าไรมันก็ไม่หายสักทีทุกทรมานด้วยแล้วทำอีก คนอื่นเขาลำบากไปด้วยทำให้ภรรยาทำให้หมู่ญาติลำบากก็เกรงใจเขานะี่ยเลยคิดสั้นเพราะวิบากกรรมตามมาทันนะไปผูกคอตายที่เตียง<อ>เตียงสองชั้นก็<อ>สมหวังดังใจคือตายได้หมู่ญาติเองก็ตกใจเลยโอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้เลยก็ช่วยกันปลดกันลงมาแต่ก่อนที่ท่านจะละโลกเคยทำบุญสร้างพระธรรมกายไปจำตัวแล้วก็ล่าสุดได้ทำบุญใหญ่คือกระถินพระราชมาห้าร้อยบาทเพราะว่าท่านไม่ค่อยถนัดจะทำบุญถนัดตีกอล์ฟก็ไปเที่ยวต่างประเทศ รู้สึกมันให้ความบันเทิงใจดีก็คิดว่าเอออย่างนี้ก็เป็นคนดีแบบธรรมดาก็พอแล้วไม่ต้องไปเบียดเบียนใครไม่ทำอะไรใครส่วนมากไม่ใช่ส่วนมากแต่บางคนคิดอย่างนี้นะเออล้วก็ไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปลบโกนไงไม่ทำอะไรผิดกฎหมายอะไรก็ก็น่าจะโอเคแล้วนะไปทำบุญเนิ่มมักจะทำกันอย่างเนี้ย ซึ่งในที่นี้บางคนคงเคยมพอพูดถึงเรื่องทำบุญเอาไปห้าบาทบาทสิบบาทร้อยหนึง่งเพราะมันคุณอย่างนั้นแล้วก็เห็นมันอย่างนั้นงั้นแต่ถ้าไปเที่ยวเอาหมื่นบาทสองหมื่นสามหมื่แนแสนนึ่งก็ับไปกันได้หรือจะไปทําอะไรทําไมเป็นบุญแล้วก็ทําจ่ายได้เยอะเห็นไหมชิงช่วงกับช่วงจริงเนี่ยเขาเขาช่วงชิงเอาไปเนี่ยเอาไปยังอื่นที่มันไม่เกิดประโยชน์เป็นบุญ ใช้บุญเก่าให้มันหมดไปจะไม่มีบุญใหม่เกิดขึ้นแต่พอจะมา้ริงช่วงทําบุญก็น,นิดเดียวได้ในเดียวท่านก็เป็นอย่างนี้แหละทีนี้ก็ผู่คอตายเรื่องตรงนี้เราจะต้องศึกษากันอีกเยอะทีเดียวในรายการฝันในฝันค่ที่เรื่องฝันในฝันนะครับเราทุกครั้งเคสตดี้เป็นเรื่องฝันในฝันครับเล่ฟังก่อนนั่งธรรมะครับแต่เล่าฟังจะพาะ ลกพระราชครับนักเรียนนักเรียนอนุบาลฝันในฝันเท่านั้นเราจะเราคงเคยได้ยินที่ผ่านมาพอผูกขอตายเนี่ยเชือกมันจะลัดคอออกไปด้วยกับกายละเอียดแต่ท่านนี้ไม่ใช่อย่างนั้นไม่มีเชือกพระบุญห้าร้อยบาทนั่นแหละก็เดินตะวเตอยู่ในบ้านเจ็ดวัน แต่วันแรกก็ได้น้องภรรยานะี่ยซึ่งเป็นคนใจบุญพยายามจะชักชวนพี่สาพี่เขยให้สร้างบุญตลอดแต่ก็ททำแบบไม่ค่อยจะเข้าใจนะก็ทำทำมาพูดในห้องนั้นนะเน่ะพราะรู้ในี่ได้เป็นนักเรียนอนุบาลฝันนี่ฝันรู้ว่าตาตายีงจะอยู่ในบ้านเนจะ็ดวัน พี่ต้องทำนึกถึงบุญนะนึกอย่างนั้นอย่างนี้พอ oh. โถทำบุญยังทำไม่อยเป็นใจให้ไปนึกถึงบุญ <c oughs> ใจมันหมองหมองอยู่ <c oughs> นึกเพิ่งออกไปตอนมีชีวิตยังพูไม่รู้เรื่อง <c oughs> ตายไปด้วยใจที่หมองนั <c oughs> ่นถ้จะไปรู้เรื่องอย่างไง <c oughs> นี่เป็นความน่ารักของญาตินะ <c oughs> ที่มีญาติถือว่ามีบุญระดับหนึ่งที่มีญาติพูดอะไรต่างๆ โอกาสอย่างนี้หายากส่วนมากทำกันไม่เป็นแต่ว่าผู้ให้ให้เป็นแต่ผู้รับคือผู้ตายรับไม่เป็นใจมุงหมอก็วนๆอยู่แค่เจวันพอเจ็ดวันก็พอครบตรีทูดก็มาเลยทูดทั้งสามมานุ่งอยากลังสีแดงคนหน้าคนหนึ่งกับลูกน้องทั้งสองมาลูกน้องก็คล้องแขนแล้วก็ขัดขืนไม่ไปก็ต้องคล้องแขน ถ้าไม่ขัดขืนก็เดินตามแต่ถ้าหากว่าขัดขืนมากเขารู้นะทูตทั้งสามเนี่ยเขาจะเตรียมโซ่ตรวนมาอะไรทุกอย่างมาให้กลัวแต่นี่ก็แค่ขัดขืนขัดขืนก็พาไปยม,มโลกไปก็ไปนั่งคุกเข่าอยู่ข้างหน้าบัลังตรงนั้นนี่รัดไปเลยนะยายมราชก็ ถามเป็นปกติเหมือนทุกๆคนสอบประวัตินี่อ่โซวานสซวานในเลขาฮะ,ะทำไมเขาต้องผูกคอตายเนี่ยไปดูโอของเก่าตามม,า oh. มิบากกรรมเก่าชาติในอดีต <Okay. S 1> เคยเป็นมหาหมาด <Okay. S 1> พิภากษา oh. คนไม่ผิดไอติดตารางเนี่ย ไอคนติดมันไม่มีอารมณ์อยู่ในคุก <Okay. S 1> มันก็เลยผูกคอตายตัด oh. สินคนไม่ผิดที่ติดคุก oh. แต่อ้คนติดมันไม่มีอารมณ์อยู่มันก็ผูกคอตายเพราะนั้ <Okay. S 1> นบะิบากนี้ก็ติดมาเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาก็ไอสิ่งนี้มันก็ไปกระตุน้นไอคิดไอ <Okay. S 1> นึกว่าเออเราหนีโลกร้ายอย่างนี้โดยวิธีการอย่างนี้ดีกว่า ไล้ม่คิดสั้นๆ <Okay. S 1> ไม่รู้วันหนีเสือฝ่าะจะราเค้ละ,ะเข้ถึงตัวใหญ่ก็เดินนึงเยอะ <Okay. S 1> นี่อตรงนี้นะ่ะมนุษย์ไม่ค่อยจะรู้กันนะใน <Okay. S 1> กวาเออตรงนี้มันพ้นๆไปแต่พ้นไปแล้วเจออะไรนีสิ <Okay. S 1> คือเข้าใจว่าพ้นจากตรงนี้ไปแล้วจะดี <Okay. S 1> จะสบาย <Okay. S 1> ใช่ไหม <Okay. S 1> แต่ความจริงมันไม่อย่างนั้นถ้ามันไม่มีอกฎแห่งกรรม มันบังคับอยู่แล้วก็จะทำแล้วก็ทำไปเถอะจะผูกก็ตายกินยาตายยิงตัวตายหรือกินโอเลี้ยงตายหรืออะไรก็แล้วแต่ตามสะดวก <c oughs> จะไปจะแต่มันไม่อย่างนั้นเลย <c oughs> เพราะการที่จะฆ่าตัวตายได้เนี่ยต้องใช้กำลังใจมากต้องใช้ความหมองเนี่ยความไม่รู้เนี่ยมากกว่าปกติมากกว่าฆ่าคนอื่น คนเราเนะี่ยมันต้องรักตัวเราถ้าเบื่อหน่ายตัวเราขนาดนี้เนี่ยไม่ได้ถ้าร่างกายมนุษย์เนียวเขามีเอาไว้สำหรับสร้างบารมี <Okay. S 1> แม้คนเหลือแค่ครึ่งตัวเรายังเหลือต่วศูนย์กลางกายอยู่ <Okay. S 1> ยังสามารถปัดกวาดเท็ดโูให้มันสะอาด <Okay. S 1> ใสๆเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวได้ <Okay. S 1> เพราะฉะนั้นรัาษาอะไรมีทั้งตัว <Okay. S 1> แค่ป่วยแค่ลำไส้ แค่นั้นนะยังเหลือตั้งเยอะคนก็ดูขนอกก็ดูไม่ออกเขาก็ดูครบรอบนี่มันเป็นข้างในถ้าอยากตายตอนนั้นมันมีวิธีการแบบอริยะไม่ต้องไปผูคอตายหรอกแล้วเป็นกุศลด้วยนั่งข้อที่เลยไม่ได้ตายเถอะครับเออมันก็ไม่เอาสินั่งสมาธิก็ไปเลยครับไม่ได้ตายเถอะครัหนึ่ง ไม่ตายสักทีฉันเองสองข่าวในหลวงปู่นะครับอ่าฉันเองสองข่าวไม่ได้ตายเธอนิ่งถึงเวลาก็ได้ทุกทีเห็นไหม่านว่าถึงเวลาก็ได้ถ้าไม่ถึงเวลามก็ไม่ได้นี่นะถ้าใครจะฆ่าตัวตายนี่มันมีทางออกงี้นะมานั่งเลยใจหยุดนิ่งๆไม่ได้ตายเธอไอ้บางคนจะฆ่าตัวตายนะที่เมืองกาญ พระเจ้าคุณหลวงพ่พอตาชิวทรายฟังวายุมพ่อท่านไปเจอทีนี้มันท่าไหนก็ไม่รู้นะเขาไปกินอน้ำผลไม้รรไหรืออะไรก็ไม่รู้กำลังจะแขวนคออยู่แล้วนะที่ต้นไม้ท้องเสีย <laughs> อ้ไม่มีรมตายดิวๆิขอ,ของน้ำก่นอนเดี๋ยวม่สวย เออมนุษย์นี่เอาใจยากจังทำไมมันอย่างนี้ทำไมเอาใจยากจังเลยแย่จังเลยจะตายเราวดีกด,กดกท้องน้ำกอย่างนี้ก็มีในโลกนะเออเออเนี่เป็นอย่างนี้เพราะนั้นมีบากเนี่ย ตัดสินคดีความผิด <Okay. S 1> กับคนที่ไม่ผิดเพราะนันกบัชอยู่ที่คุกข่าวจุน,น้าพระญายโยมระนี่เจ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยหลอ้ที่เป็นมะเร็งอย่างนี้เพราะกรรมปานาธิบาตเปิดดูสิ oh. อ๋อพบในอดีตเป็นทหารเก่า oh. นั่นแหละแทงเขาโดยอาวุธตีท้อง oh. ตรงนั้นไอที่เป็นนั่นแหละเพราะน้นวิบากเก่าสองงนานมาเจอเขา อาชาตินี้เอาไปดูบัญชีบุญที่สวนเลยค่ะบุญก็ทำมาค่อยเป็นโอ้ตั้งเยอะแน่พระหนึ่งองค์ครับอีกห้าร้อยบาท oh. อ,าอ่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็บุญอันนีนน้ถึงแม้ทำน้อยแต่ได้มาก <Okay. S 2> เอาไปเกิดในโลกมนุษย์หลัก oh. คณนน้ก็ให้โอวาบนี่นะเจ้าจะไปเกิดในเมืองมนุษย์อย่าไปทำอย่างนี้นะตั้งทำแต่ความดี ไอ้ตารักษาศีลเจริญภาวนาความชั่ว่าไปทำอะไรตั้งะอบรมก็ไปสรุปออกมาในรูปอย่างนี้ครับแล้วก็ไอ้เจ้าหน้าที่พาไปที่สลา,าที่จะไปส่งคนในเมืองมนุษย์แต่ยังไม่ได้ไปนะยังอยู่แถวๆนั้นอยู่เนะี่อยอ๋อนะยังอยู่อย่างก็ยังดีครับนี่บุญกระถินพระราชฎหาร้อยบาทห้าร้อยบาทย่างอย่างนั้นนะไม่งั้นอนะันโน่นอีกยาวทีเดียวแหละ กับบุญพระธรรมกายไปจำตัวและบุญหมู่ญาติญ <Okay. S 2> าติก็ดีเหลือเกินทำไปทีไรก็นึกถึงทุกที oh. บุญก็ไปวาบวาบวาบ oh. ตรงนั้นนี่ <Okay. S 2> หลายหลายบุญมารวมกัน <Okay. S 2> เพราะบุญที่หมู่ญาติทำทำถ,ถูกหลักวิชาแล้วก็ถูกเนื้อนาบุญ <Okay. S 2> มหาศาลเพราะนึกอธิสูรสิศส่นแล้วมันจึงมาก <Okay. S 2> มากพอที่จะให้โอกาสกลับมาเกิดในโลกมนุษย์เพื่อสร้างความดี okay. อย่างกรรมไอ้ที่จะต้องไปใช้วิบากกรรมนั้นชะลอก่อนแต่ถ้าหากมาเกิดในเมืองมนุษย์แล้วไม่ทําอย่างที่ฟังโอวาทหรือที่ได้ตั้งใจไว้พอพอ,พอฟังเสร็จเราจะกระดีกระด้าทีเดียวโอ้โหลบปากถ้า,ถาพูดเป็นภาษาเรานัา้นเป็นภาษาโยมโลกนะไม่ต้องห่วงเลยท่านเลยขึ้นมาคราวนี้เนี่ยเอาเธอะ นะกะทิหนึ่งปีก็จะทำสามพันวัดไี่ไปต้องห่วงจะว่าแต่สามพันวัดเลยสามหมื่นวัดก็เอาและสามหมื่นวัดจะว่าแต่ปีละครั้งแล้วว่าทําทุกวันยังเอาปลายโน่นอันนี้ว่าเองนะทํานองนี้ทํานองนี้เออทานองนี้แต่กับของท่านจะให้อวาทดีนมนวนได้ฟังดูดูดีทีเดียวต่แปลกเวลามาเกิดในเมืองมนุษย์ไม่ว่าจะมาจากข้างล่างหรือจาก ข้างบนบนสวรรค์เนี่ยพอเข้าสู่กันมารดาตกศูนย์วกเปลี่ยนเป็นดวงทำทำเป็นกายมนุษย์ยามันเกิดขึ้นลืมจะลืมทุกทีไม่รู้มันเป็นอย่างไงเนี่ยเหมือนพวกเราเนี่ยนักเรียนอดุบาลที่รักทั้งหลายทั่วโลกนี่แหละนี่ครูไม่ใหญ่ก็ต้องมานั่งเตือนอย่างนี้กันอยู่เรื่อยๆแหละขนาดทำบ่อยๆยังต้องเตือนบ่อยๆ น่นกทําบ่อยๆเราจะคุ้นก็จะทําเองได้ไม่อย่างนั้นก็ต้องเตือนกันทุกทีเลยเนี่ย<ช>ก็ําเดิมๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรใหม่มันลืม<ช>แต่จพอถึงตรงนั้นมันจะลืมยกเวนบรมโริสพติสท่านเกิดมาท่านะลึกชาติได้อย่างพระเวสสันดรเนี่ยที่พระสมมาสมเจา้าของเราพระองค์นี้ท่านไปบังเกิดขึ้นท่านเกิดมาก็พูดได้หลายชาตินะ บางชาติเกิดมาถือยาวมาด้วยเนะ่ยโหสดบัณฑิตไงถือยามายาเนี่ยเป็นรากไม้ฝนฝนอะไรก็โรคไรหายหมดคือถ้าใครจะหายก็มาหาท่านถ้าใครมาหายก็ไปต้องมาอะไรเงี้ยก็จะมาครับถือยาวมานี่ไม่น่าเชื่อนะครับถือออกมาเนี่ยแล้วก็เป็นพระเวสสันดรเนี่ยพอเกิดมาพูดได้ แม่จ๋ามีอะไรให้ลูกทำทานบ้าง๋อ้อแม่จ๋าไม่เหมือนกับดูๆไปเกิดเกิดมาก็หืลองแวงอย่างเงี้ยเอาอย่างเดียวอ่ะจะกินอย่างเดียวเพราะนั้นท่านจะให้อย่างเดียวคนละเรื่องก,กันเห็นไหมให้ซะจนเคยคเพราะเกิดมาแล้วเนี่ยก็อยากจะให้เห็นไหมจ๊ะ ความสุขที่เกิดจากการให้มันยิ่งใหญ่เพราะหัวใจขยายมากกว่าสุขที่เกิดจากการจะไปเอาเงามันแคบมันเห็นแห่ตัตของเราแคบยิ่งไม่อยากให้คนอื่นยิ่งแคบถ้าอยากให้คนอื่นมันกว้างถ้าให้ไปแล้วยิ่งกว้างใหญ่ยิ่งหากจะให้ทั้งโลกโอกว้างกว้างกว้างไปเลยๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นนี่ เราเกิดมาสร้างบารมีก็ต้องตักตัวบุญกันให้เต็มที่สอนตัวเองให้ได้เตือนตัวเองให้ได้อย่าให้พยายมราธัานเหนื่อยเลยนะ <c oughs> จ๊ะแต่งมานั่งตักเตือนมานั่งอบรมกันอย่างนี้นะจ๊ะสิ่งเหล่านี้ฝันในฝันอย่างนี้ลูกทุกคนยสามารถฝันได้นะสาธุถ,ถ้าเข้าถึงพรธรรมกาย